Bitch, I wanna party like Chris Farley.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Mask Rider ต่างๆนะครับ ก็จะมีหลายๆแนวนะครับผม แล้วก็มาเริ่มจากชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นแรกนี้ก็จะเป็นเหรียญ Mask Rider นะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเหรียญนี้เอามาเล่นยังไงนะครับ ผมก็ซื้อมาตั้งโชว์โดยที่ไม่แกะแพ็คนะครับ ไอเหรียญนี้ก็มีทั้งหมดห้าเหรียญนะครับ ก็จะมี Mask Rider Fourze แล้วก็ Mask Rider OOO คาบุโตะ แล้วก็ดีเคทและดับเบิลนะครับ ดับเบิลก็ล่าง Extreme นะครับ นี่เป็นมือหนึ่งในแพ็คนะครับ แพ็คก็ตรงนี้มันก็มีตำหนินะครับ นี่ครับ ราคาหน้าแพ็คก็ห้าร้อยแปดสิบเยนนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบสองร้อยนะครับท่านผู้ชม มาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังมันก็จะเป็นวิธีเล่นนะครับท่านผู้ชม มันน่าจะเอาไว้เล่นกับเกมหรือเปล่านะครับ ดูจากนี่ครับ ผมก็บอกไม่ถูกนะครับ เหรียญนี้ผมก็ได้มาในราคา สี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซอฟมาเลเดอร์ไดนะครับ ขนาดสี่นิ้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็สภาพสวยอยู่นะครับ นี่ก็จะปั๊มเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับผม มาเลเดอร์ไดนี่มันก็เกี่ยวกับรถนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำ Mask Rider Fourze เป็นงาน ดี เอ็กซ์ นะครับท่านผู้ชม ของก็ไม่ครบนะครับ แล้วก็จะมีรอยนะครับ รอยเยอะนะครับ ชิ้นนี้มันเป็นงานเปิดกระสอบนะครับท่านผู้ชม รอยก็เยอะนะครับ นี่ปั๊มอยู่ด้านใต้นะครับ ผลิตเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ลานมันก็เสียแล้วนะครับ เปิดดูด้านในกันนะครับ มันก็เป็นเหมือนตัวสอดแนมนะครับ ไอ้พวกที่เป็นอาหารนะครับ ด้านในก็น่าจะเอาไว้ใส่สวิตช์นะครับผม ชิ้นนี้ผมได้มาในราคา ยี่สิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแก้วน้ำ Mask Rider Mask Rider Fourze อีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นงานจิ๋วนะครับ บอกไม่ถูกนะว่างานอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นเล็กนะครับ เนี่ยปั๊มก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะดูไม่เห็นนะครับ นี่ก็เปิดได้ครับ เปิดได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ Dx นะครับ ทีนี้ก็ลานก็เสียเหมือนกันนะครับผม ชิ้นนี้ก็เอาไว้ตั้งโชว์ได้นะครับ ชิ้นนี้ผมได้มาในราคาสิบบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นจรวด Mask Rider Fourze นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ มันเหมือนหลุดมาจากโมเดลนะครับท่านผู้ชม ก็ยังตั้งโชว์ได้นะครับ เป็นยางนะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรมากครับสองชิ้นนี้ สองชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคาสิบบาทนะครับ ได้ทั้งสองเลยนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ ชิ้นนี้ก็เป็นโมเดลรถนะครับ คันจิ๋วนะครับ Mask Rider วี สาม นะครับ เป็นยางนะครับ วัสดุ ขนาดก็ประมาณสองนิ้วเองนะครับ หรือไม่ก็หนึ่งนิ้วกว่าครับ ตำหนิที่เห็นได้ชัดก็คือหนวดมันหรือเขามันหักนะครับ ข้างหนึ่งนะครับ โดยรวมก็ยังสวยนะครับ ถ้าไม่ติดที่ว่ามันหักนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคาสิบห้าบาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้ก็จะเป็นโมเดล Mask Rider Black อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดครับ เป็นร่างที่เขาบอกว่าเป็นร่างเกาะเหล็กนะครับ ผมก็ไม่เคยดูนะครับ เรื่องนี้ อันนี้ก็เท้ามันก็อ่อนแรงนะครับ แต่ว่าสามารถยืนได้อยู่นะครับ นี่ครับ ยืนได้นะครับ ก็เขาก็หักนะครับ มือก็หักนะครับ แต่มายืนโชว์ยังสวยนะครับสำหรับผมนะ นี่ก็น็อตก็จะมีสนิมนะครับด้านหลัง อันนี้ก็ปั๊มปีเก้าหกนะครับ บันไดนะครับ มันก็เป็นเหมือนจุดขยับนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตัวมันใหญ่นะครับ ตัวมันแปดนิ้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคาสามสิบบาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวของเล่น Mask Rider หรือว่า Kamen Rider นะครับ เป็นแบบงานหลายๆแนวนะครับ รวมๆกันไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็จะมีของทั้งหมด สอง สี่ หก แปด แปด ชิ้นนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีมือหนึ่งก็หนึ่งชิ้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นมือสองนะครับ ผมก็ได้มาถูกบ้างแพงบ้าง แล้วก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ บางตัวนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ